สวัสดีครับวันนี้ผมโภชน์ พิกุลทองนะครับอยู่ณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีวันนี้เป็นวันพุธนะครับมีเซียนพระคึกคักมากมายแล้วก็มีนะครับบรรดาเซียนพระนำพระเครื่องมาวางแผงขายที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เยอะมากนะครับวันนี้เยอะมาก นี่ครับมาแล้วครับนะน้องแอลของเรามาแล้วนะครับ นี่พระเครื่องราคาถูกๆนะครับ ต้องแผงน้องแอลเลยครับนี่ เอ้านี่แผงใครเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย อ๋ออาจารย์แอล อาจารย์แอลซื้อแกไปเหรอเนี่ย เนี่ย ซื้อด้วยเหรอ มันเนี่ย เออเดี๋ยวนี้มันแสดงศักยภาพเนี่ยเออใช้ได้ซื้อน้องแมน นี่ครับแผงน้องแมนนะครับพิกุลทองนะครับมีพระเครื่องบ้านๆนะครับราคาถูกๆนะครับทุกวัน นะครับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องพระเครื่องนะครับนะราคาถูกๆเนี่ยอย่าลืมอย่าพลาดนะครับมาที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองได้เลยครับพระเครื่องราคาถูกมาก นะครับนะมีพระเครื่องนะครับหลากหลายมากมายนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับแล้วว่าเราเปิดกันทุกวันนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับนะหกโมงเช้านะครับไปถึงหกโมงเย็นค่าวางแผงพระเครื่องเนี่ยโต๊ะใหญ่ๆแบบนี้เลยครับเนี่ยยี่สิบบาทต่อหนึ่งวันนะครับห้องน้ำฟรีที่จอดรถฟรีกว้างขวางมากนะครับ เนี่ยอย่างน้องเขานะครับมาจากสุพรรณบุรีพรุ่งนี้มีวัดวิมลนะครับนะไปเที่ยวชมกันได้นะครับนะสนามพระเครื่องวัดวิมลนะครับอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนะโปรโมทกันไปเลยนะครับสนามใหญ่นะครับนะพรุ่งนี้นะครับมีเซียนพระไปมากมายนะครับ เห็นไหมครับนะมีเซียนพระและพระเครื่องนะครับราคาถูกๆนะครับนะราคายี่สิบบาทพระกองนะครับยี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับนะหนึ่งร้อยบาทก็มีพระเครื่องหลักแสนก็มีนะครับที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับนะแผงพี่บุบางคานอยู่ตรงนี้ครับติดกับน้องแมนเลยนะครับ นี่ตรงนี้เป็นแผงของผู้ใหญ่หมิงนะครับพระกุพระเก่าเครื่องรางนะครับนะนี่ครับพระสายตลับเงินตลับนาคนะครับ นี่ครับสายตลับแปะตังรุ่นเก่าแบบนี้นะครับนะก็มีนะครับนี่นี่ครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ นะครับนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคานนะครับเก่าๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยเนื้อหาจัดจ้านนะครับนะผู้ที่ชื่นชอบนะครับในเรื่องพระเครื่องราคาถูกๆนะครับ นะเดินทางมาได้เลยครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองเนี่ยเห็นไหมครับนะเซียนพระมากมาย นะครับ แล้วก็มีพระเครื่องให้เลือกสรรมากมายด้วยนะครับ มาจากต่างที่ต่างทางกันนะครับสำหรับผู้ที่นำพระเครื่องมาขายแล้วก็มีชาวบ้านนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเดินทางมาเลือกหาซื้อพระเครื่องกันนะครับนายาวไปนู่นเลยนะครับนาติดกับร้านกาแฟสดนะครับ ห้องน้ำก็ฟรีนะครับนาที่จอดรถฟรีร้านอาหารนะครับติดกับสนามพระเครื่องเลยนะครับนาร้านเจ๊แดงนะครับร้านขายน้ำก็ติดกับสนามพระเครื่องเลยครับนาเป็นร้านของนัดแจ๋วนะครับขายน้ำดื่มชากาแฟน้ำชงนะครับลิปโพกระทิงแดงมีทั้งหมดนะครับ นี่ครับนะพระเครื่องนะครับมีหลากหลายมากสวัสดีครับไปไหนนะคนขาย
<laughs> ไปเดินเล่น
นี่เลยครับฝั่งนี้องค์ละยี่สิบบาทน้องตองผู้ใหญ่หมิงอยู่รวมกันนะครับนี่ นี่เลยนะครับเนี่ยพี่ยอดชายเนี่ยรูปหล่อ
พระแท้ๆทาง
พระแท้ๆทั้งนั้นเลยนะครับนะมาเลือกหากันไปได้ราคาถูกๆกี่รอบแล้วครับสามแล้วนะ
สามรอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย
อย่าให้มีรอบที่ห้านะถ้ารอบที่ห้าเนี่ยอายุจะยืนมากยืนยาวมาก
ยืนยาวยืนมากๆ
ยืนยาวยืนยาว อยากแข็งแรงนะครับต้องเล่นพระเพราะว่าอาชีพพระเครื่องเนี่ยเราต้องใช้มือนะครับใช้ขาในการเดินนะครับนะเราจะอายุยืนนะครับใช้สมองในการคิดเราไม่เป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะครับเนี่ยผู้อย่างผู้ใหญ่เนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ
ไม่ต้องใช้ตาเลยใช้สมองอย่างเดียว
นี่ครับ ใช้สมองด้วยนะครับนะว้าวโดนแล้วเอาเข้าแล้วเป็นไงล่ะ เอาเข้าแล้ว
หลวงพ่อมาวัดทุไม่
หลวงพ่อมาว่าสาธุไม่ซื้อได้ยังไงเนี่ยพระเครื่องดังเมืองสิงห์บุรีจัดไป ยี่สิบบาทไม่แพง เห็นไหมล่ะเนี่ยพระเครื่องราคาถูกๆนะครับขายง่ายนะครับนะอย่างพระเครื่องราคายี่สิบบาทเนี่ยมีป้ายบอกด้วยนะครับ นี่เลย นี่ขายพระนะครับได้เงินทุกวันนะครับอาชีพนี้เป็นอาชีพมหัศจรรย์นะครับนะซื้อร้อยขายล้านเป็นไปได้ซื้อร้อยขายแสนก็เป็นไปได้นะครับนะซื้อหลักสิบขายหลักร้อยนะครับนะก็ได้อยู่เป็นประจำเนี่ยอย่างน้องตองเห็นไหมครับนี่นี่ในนี้นะครับพระเครื่องที่วัดพิกุลทองทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย นี่อาชีพพระเครื่องนะครับช่างทำรองเท้าเปลี่ยนนะครับวิถีในการทำรองเท้ามาเล่นพระเครื่องนะครับ เนี่ยติดใจเมื่อกี้ได้หลวงพ่อมาไปเหรียญหนึ่งแล้ว เนี่ยรอบปากคลองอีกหนึ่งองค์แล้ว นี่ครับนะพระเครื่องนะครับมีมากมายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองเราเปิดกันทุกวันเน้นอีกทีนะครับตั้งอยู่ในโดมจอดรถแบบนี้เลยนะครับนะล่มๆฝนตกไม่เปียกแดดออกก็ไม่ร้อนสบายๆครับ ที่จอดรถกว้างขวางจอดรถได้เป็นร้อยคันในโดมนะครับแล้วก็รอบวัดพิกุลทองเนี่ยจอดรถได้เป็นพันคันนะครับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์จอดฟรี มารับชมกันได้นะครับนะสำหรับผมโภชน์ พิกุลทองก็ประจำการที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับ แทบทุกวันนะครับนะวันจันทร์วันอังคารก็จะไม่ได้วางแผงพระเครื่องนะครับแต่ถ้าเป็นวันพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมจะประจำการที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองทุกวันนะครับถ้าไม่ไปรับซื้อพระด้านนอกจาก เอฟ ซี ที่ส่งมานะครับสำหรับผู้ที่มีพระจะขายผมนะครับโภชน์ พิกุลทองนะครับติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม หนึ่ง สอง สอง สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที โอ ซี เอช หนึ่ง สอง สาม นะครับ ขอทุกท่านมีความสุขสมหวังทุกประการครับ